สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ต้องย้ายต้นไม้นะคะ พี่จะกลับเมืองไทยนะ หาที่วางให้เขาใหม่นะคะ เพราะว่าฝั่งโน้นที่เป็นหน้าต่างนั้นมีเครื่องทำความร้อนอยู่ข้างล่างนะ ต้องหาที่ให้เขาใหม่ เพราะว่าตรงนั้นร้อนเกินไปนะคะ ต้องรดน้ำประจำ ถ้าพี่ไม่อยู่แล้วไม่มีใครรดน้ำให้นะ เพราะไปนานไงคะ 3 เดือนนะ ขอบหน้าต่างซ้ายขวานะคะ ว่างไม่มีเครื่องทำความร้อนนะ นอกจากข้างหลังพี่ตรงนี้เป็นตรงกลางนะคะ ตรงนี้มีเนาะ เราต้องย้ายต้นไม้ออกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ซ้ายมือนะคะ วางกล้วยไม้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ กล้วยไม้พี่จะเอามาไว้ฝั่งนี้หมดเลยนะคะ สวยงามนะคะ กำลังสวยเสียดายอยู่ทุกคนไม่รู้กลับมาจะเป็นยังไงเนาะ พอกลับมาทีไรเขาก็จะโทรมหรือไม่ก็ตายนะคะ ดูกำลังออกดอกสวยงามนะคะ น้ำนี้ต้องรดให้ชุ่มนะคะทุกคนพอได้เดือนหนึ่งนะ แล้วก็ต้องโทรเตือนให้แฟนรดน้ำให้นะคะ ดูค่ะทุกคนเครื่องทำความร้อนนี้ยาวสุดขอบหน้าต่างเลยนะคะ เรามาดูฝั่งขวามือมั่งนะคะ ต้นไม้แคระค่ะทุกคนเขาแคระจริงๆไม่ยอมโตเลยนะนี่2 ปีแล้วยังเหมือนเดิมนะคะ พี่ก็พยายามหาแสงให้เขานะคะ ถ้ามีแสงตรงไหนพี่ก็จะยกออกมานะคะ พี่รักมาก พวกนี้นะคะ เขาอยู่ข้างในตลอดเนาะ ไม่เคยเอาไปไว้ข้างนอกเลย ตรงให้ซุงด้านหลังพี่ก็พยายามเอามาเบียดเบียดออกนะคะ พยายามห่างๆให้ซุงไว้นะ เขาจะได้ไม่ร้อนนะคะ ทุกคนเนี่ยความยาวมาจากฝั่งโน้นที่พี่โชว์เมื่อกี้นะ คือยาวมากค่ะ เครื่องทำความร้อนตรงนี้นะคะ จากเขาไปนานก็คิดถึงนะคะทุกคน ส่วนที่ห้องกระจกบางส่วนนะคะ พี่ก็เอามาไว้ในห้องน้ำนะ พี่คงไม่ได้ลงนะคะ ในห้องน้ำในห้อง กระจกนะคะ เพราะไม่มีเวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวกลับมาจากเมืองไทยก็จะ ใส่ปุ๋ยเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เปลี่ยนดินให้เรียบร้อยเนาะ กำลังสวยค่ะทุกคนเสียดายจังเลย ปกติถ้าดอกไม้ออกดอกพี่ก็จะเอามาวางบนโต๊ะอาหารนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ใน ขอบหน้าต่างเราก็จะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าผ้าม่านบังค่ะทุกคนเนาะเราเอามาชื่นชมความงามของเขา ขอบคุณที่รับชมนะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ